สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ในหน่วยนี้ครูจะอธิบายวิธีทางเรขาคณิต ที่นำมาใช้ในงานเขียนแบบ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจดู ให้ดีๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ ก็หยุดแล้วดูซ้ำอีกครั้งหนึ่ง การประยุกต์ใช้วิธีเรขาคณิต Applied Geometry ตอนที่ 1 หัวข้อแรกจะอธิบายถึงวิธีการแบ่งครึ่งเส้นตรงในหลักของเรขาคณิตนะครับ กำหนดให้มีเส้นตรง AB อยู่1เส้น ยาวเท่าไหร่ก็ได้ เราก็ลากเส้นตรง AB ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้วงเวียนนะครับ เอาวงเวียนกลางรัศมีเท่าไหร่ก็ได้ แต่ให้มากกว่ากึ่งหนึ่งของเส้นตรง AB ให้มากกว่ากึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งของเส้นตรง AB แล้วก็จิ้มที่จุด A เขียนส่วนโค้ง แล้วก็ย้ายวงเวียนมาจิ้มจุด B เขียนส่วนโค้งตัดกับโค้งแรก เห็นไหมครับ ค่อยๆดูนะครับ ส่วนโค้ง จิ้มจุด A เขียนส่วนโค้งแรก จิ้มจุด B เขียนส่วนโค้งที่2ตัดส่วนโค้งแรก ข้อสังเกตและข้อระวัง วงเวียนที่กลางต้องมากกว่าครึ่งหนึ่งของเส้นตรง AB นะครับถ้าไม่มากกว่าส่วนโค้งนี้จะไม่มาตัดกัน จะไม่ได้จุดตัดลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเอาบรรทัดนะครับมาทาบจุดตัดทั้งสองลากเส้นตรง ผ่านจุดตัดทั้งสองนี้ เราก็จะได้จุดกึ่งกลางที่จุดตัดของเส้นตรงนี้นะครับ นี่คือจุดกึ่งกลางของเส้นตรง AB หรือเส้นตรง AB ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันพอเข้าใจนะครับ นี่คือการแบ่งครึ่งเส้นตรงตามหลักเรขาคณิต อันต่อไปการแบ่งครึ่งมุมนะครับกำหนดให้มีมุม A C A B นะครับ ลักษณะแบบนี้เราก็มาสร้างมุมตามที่กำหนดให้โดยไม่ได้สนใจเรื่องขนาดว่ามุมเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเราใช้วงเวียนกลางวงเวียนรัศมีนะครับ R1 เท่าไหร่ก็ได้มาจิ้มจุด A เขียนส่วนโค้งให้ตัดแขนของมุมลักษณะนี้นะครับ จิ้มจุด A เราเขียนส่วนโค้งตัดแขนของมุม นักเรียนคงเข้าใจนะครับ เรื่องการใช้วงเวียน หลังจากนั้นเราก็กางวงเวียนรัศมี R2 มาจิ้มที่จุดตัดทั้งสองนี้ เห็นไหมครับ เขียนโค้ง R2 จิ้มจุดนี้เขียนโค้ง R2 รัศมีเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ R2 นี้ จะมากกว่าหรือน้อยกว่า R1 ก็ได้ หรือเท่ากับ R1 ก็ได้นั่นคือ นะส่วนโค้ง R2 เมื่อลาก นะครับเมื่อเขียนส่วนโค้งตัดกันมันจะได้จุดตัดตรงกลางพอดีเลยครับ จากจุดตัดตรงนี้เราก็ลากเส้นตรง A มายังจุดตัดนี้ นะครับเอาบรรทัดทาบลากเส้นตรงเส้นตรงเส้นนี้จะแบ่งครึ่งมุม ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน นี่คือการแบ่งครึ่งมุมตามหลักเรขาคณิต พอเข้าใจไหมครับ เอาต่อไป การเขียนเส้นให้ขนานกับเส้นที่กำหนดให้ และให้ผ่านจุดที่กำหนดให้ด้วย นะลากเส้นขนานเส้นตรงที่กำหนดให้ผ่านจุด C ที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ นะครับ เอาวิธีการหยิบบรรทัด 45 นะครับขึ้นมาวางให้สัมผัสเส้นตรงที่กำหนดให้นี้นะครับ ดูรูปให้เข้าใจ วางบรรทัด 45 องศาลักษณะแบบนี้ให้ขนานแล้วกดไว้ หลังจากนั้นเอาบรรทัด 30 องศาอีกอันนึงมายันขอบข้างล่าง เห็นไหมครับยันขอบแล้วกดมือขวาไว้นะครับ ดูรูปให้ชัดเจนสไลด์บรรทัด 45 ไปตามขอบบรรทัด 30 นี้นะครับ บรรทัด 45 สไลด์ไปให้ไปทับจุด C หลังจากนั้น เราก็เอามือขวาเรามาหยิบดินสอ ลากเส้นทับจุด C เห็นไหมครับ สังเกตทันไหมครับ เส้นนี้ที่ได้จะเป็นเส้นตรงที่ขนานกับเส้นที่กำหนดให้เสมอ ชัดเจนนะครับ ต่อไป การเขียนเส้นในขนานกับเส้นที่กำหนดให้ตามระยะห่างที่กำหนด นะครับอันนี้มีการกำหนดระยะห่างว่าเส้นที่จะลากขนานนั้นให้มีระยะห่างเท่ากับ r นะครับดูหลักการ นะครับอันนี้อธิบายแบบที่1ดูแบบที่1เอาเวียนมาจิ้มที่ตรงเส้นตรงไหนก็ได้นะครับ นะตรงไหนก็ได้ วงเวียน กลางตามรัศมี r ตามที่กำหนดครับจะห่างเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เรากำหนดจะห่าง 10 20 ถ้าเราต้องการตามนั้น กลางวงเวียนเขียนส่วนโค้ง ให้ขนานกับเส้นตรง เห็นไหมครับส่วนโค้งขนานกับเส้นตรง ดูนะครับว่าแบบที่1จะทำอย่างไร เอาบรรทัด 45 มาวางทับเส้นให้ขนานมองให้เห็นนะครับทับเส้นให้ขนาน แล้วกดไว้หลังจากนั้นเอาบรรทัดอีกอันนึงก็คือ30 องศา เอามายันขอบ ทำเหมือน หัวข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับจำได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สไลด์บรรทัด 45 ขึ้นไปไปทับขอบส่วนโค้ง แล้วเอาดินสอ มาขีดเส้นให้สัมผัสส่วนโค้งนั้น มองออกไหมครับ เข้าใจไหมครับ คล้ายๆกับหัวข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ นะครับ เส้นตรงเส้นนี้ จะ ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้ตามระยะที่เราต้องการ นะครับ นี่คือระยะที่เราต้องการ นี่คือแบบที่ 1 เราดูแบบที่2นะครับ แบบที่ 2 กางวงเวียน รัศมี R ตามที่เรากำหนดไว้ต้องการให้ห่างเท่าไหร่นะครับ เอาวงเวียนมาเขียนส่วนโค้งที่ปลายเส้นทั้งสองดูการเขียนนะครับ ดู ให้เข้าใจ นี่โค้ง ที่ 1 แล้วมาจิ้มอีกปลายนึงเขียนโค้งที่2นะครับ เมื่อได้2โค้งเอาบรรทัด45มาทาบสัมผัส มองทันไหมครับ ภาพไปเร็วนิดนึง เอาบรรทัด45หรือบรรทัดอะไรก็ได้ ยาวๆมาสัมผัสส่วนโค้งตัวนี้ หลังจากนั้น ลากเส้นสัมผัสโค้ง เส้นตรงเส้นนี้จะขนานเส้นตรงตามที่กำหนด ตามระยะห่างที่กำหนด เสมอ นะครับ นี่เป็นวิธีแบบที่2ดูให้เข้าใจ นะครับ ถนัดแบบไหนลองฝึกให้ได้นะครับ ต่อไปการลากเส้นตั้งฉาก กับเส้นที่กำหนดให้ตรงตำแหน่งจุดที่กำหนดไว้บนเส้นนี่คือจุด C กำหนดไว้บนเส้น เราจะลากเส้นตั้งฉากผ่านจุด C นะครับ วิธีแรก นะครับเป็นแบบ revolve method หรือแบบหมุนรอบดูหลักการนะครับ ว่าหลักเรขาคณิตทำอย่างไร เอาบรรทัด 45 มาวางขนานวางบรรทัด 45 แบบนี้นะครับ วางทับเส้นให้ขนานกับเส้นให้พอดีเป๊ะเลยนะครับ หลังจากนั้นเอาบรรทัด 30 อีกอันนึงมายันขอบข้างล่าง นะคงดูเข้าใจนะครับผ่านมา ที่ผ่านมาหลายหัวข้อแล้วน่าจะเข้าใจหลักการตรงนี้ นะครับ ดูวิธีการ revolve method หมุนเป็นอย่างไร เราก็หมุนบรรทัด เห็นไหมครับหมุนบรรทัดมาให้ฉากตั้งแบบนี้ครับ พอฉากตั้งแบบนี้เส้นขอบบรรทัดนี้จะนะครับวางให้ทับจุด C แล้วลองลากเส้นดูนะครับ สังเกตดูนะครับ ลากเส้นปั๊บ เห็นไหมครับ เส้นตรงเส้นนี้จะตั้งฉาก กับเส้นที่กำหนดให้ณตำแหน่งจุดที่เรากำหนดคือจุด C เสมอ วิธี ที่ 2 เป็นแบบ adjacent sides method แบบด้านประชิด ดูแบบด้านประชิด จะทับอย่างไรดูนะครับ บรรทัด 45 มายัน ทับเส้น นะครับเส้นตรงที่กำหนดนี้นะครับดูลักษณะการวางบรรทัด เอาเป็นบรรทัดฉาก 45 มาวางด้านฉากยันนะครับ ทับเส้นในขนาดแล้วกดไว้ หลังจากนั้นเอาบรรทัด 30 มายันขอบข้างล่าง ดูนะครับสังเกตดูนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น ขั้นต่อไปสไลด์บรรทัด 45 ไปบนบรรทัด 30 นะครับสไลด์ไป ให้ทับจุด C หลังจากนั้น ก็ลากเส้น ผ่านจุด C ชัดเจนไหมครับตัววิธีนี้จะง่ายกว่าไหมไม่ต้องหมุนบรรทัด เส้นตรงเส้นนี้จะตั้งฉากณตำแหน่งที่เรากำหนดไว้ เสมอ ต่อไปการลากเส้นตั้งฉากกับเส้นที่กำหนดให้ตรงตำแหน่งจุดที่กำหนดให้บนเส้น ด้วยการใช้ วงเวียน เรามาดูนะเมื่อกี้นี้ใช้บรรทัดฉาก2อัน แต่สำหรับวิธีนี้เราจะลองมาใช้วงเวียน จะง่ายกว่าไหม นะครับนี่คือจุด C อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดไว้เราจะลากเส้นตั้งฉากตรงจุด C โดย การใช้วงเวียนนะครับ อันดับแรก กลางวงเวียนรัศมี R นะครับกลางเท่าไหร่ก็ได้ นะให้อยู่ในเส้น รัศมี R1 สมมุติเป็น R1 กลางเขียนสุดโค้ง ให้สัมผัส ปลายเส้นทั้งสองลักษณะแบบนี้ เราก็จะได้จุดตัดของเส้น A กับ B หลังจากนั้นเราก็เอาวงเวียนมาจิ้มจุด A กับจุด B กลางรัศมีให้มากกว่า R1 นะกลางรัศมี R2 นั่นเองให้มากกว่า R1 นะครับ จิ้มจุด A จุด B เขียนส่วนโค้งตัดกันตรง กลางเหนือโค้งแรก นะครับ ดูทันนะครับเขียนส่วนโค้งทำได้นะครับ เวียนมาจิ้มจุด A กับจุด B กลางรัศมี R2 ให้มากกว่า R1 คือโค้งแรกนี้ นะให้มากกว่าโค้งก็จะมาตัดกันตรงนี้ ดังนั้นเราจะได้จุดตัดจุด D จากจุดตัดตรงนี้เราก็ลากเส้นจาก C ไป D เส้นตรงเส้นนี้จะตั้งฉากกับ เส้นตรงที่กำหนดให้ เสมอ นะครับ เอาดูวิธีการลากเส้นตั้งฉากกับเส้นที่กำหนดให้ผ่านตำแหน่งจุดที่กำหนดให้แต่อยู่นอกเส้น ด้วยวิธีด้านประชิดนะครับไม่ยากอะไรลองดูนะครับ เอาบรรทัดฉาก 45 มาวางลักษณะแบบนี้เอาฉากยันเส้นทับเส้นขนาดเส้นแบบนี้นะครับ แล้วบรรทัด 30 ยันขอบข้างล่าง เดาออกนะครับสไลด์บรรทัดขึ้นไปทับจุด C แล้วก็ลากเส้นตั้งฉากได้เลย ง่ายไหมครับนี่คือหลักของเรขาคณิต ง่ายๆนะครับ เส้นตรงเส้นนี้จะตั้งฉากเสมอ สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ จะกล่าวถึงการแบ่งส่วนเส้นตรงออกเป็น 6 ส่วนเท่ากัน มีเส้นตรง AB อยู่เส้นหนึ่งยาวเท่าไหร่ ไม่ได้กำหนดนะครับ ยาวเท่าไหร่ไม่รู้ เราจะแบ่งออกเป็น 6 ส่วน อันดับแรกนะครับ เราจะลากจากเส้นตรงเนี่ย เราจะลากเส้นตรงจาก A นะครับ จากปลาย A ดูนะครับ จากปลาย A เราจะลากเส้นตรงนะเอียงมุมเท่าไหร่ก็ได้ ดูการลากนะครับ เอียงมุมเท่าไหร่ก็ได้ ให้ยาวไว้ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ให้ยาวมากๆไว้ นั่นคือเส้นตรง AC นะครับ พอเราได้เส้นตรง AC เสร็จ ทีนี้เราก็ต้องมาหาระยะห่างว่า AC ห่าง B เท่าไหร่นะครับ เราก็ลากเส้นตั้งฉากจาก B นี้ลากเส้นตั้งฉาก AC ใช้หลักเรขาคณิตที่ผ่านมานะครับ ลากเส้นตั้งฉากนะคงไม่ลืมนะครับ ลากได้นะครับ ได้เส้นตั้งฉากนะครับ เราจะได้จุด M นี่คือระยะห่างของเส้น AC ห่างจุด B ในระยะตั้งฉาก นี่คือระยะห่างของเส้นห่างจุด B หลังจากนั้นนะครับ เอาวงเวียนมากางรัศมี BM นะครับ เห็นภาพชัดไหมครับจำให้ได้นะครับทีละขั้นตอนนะครับ รัศมี BM เมื่อได้เสร็จ เอาวงเวียนมาจิ้มจุด A เขียนโค้งขนานเส้น AC ดูนะเขียนโค้งให้ขนาน เห็นไหมครับ ทันนะครับ หลังจากนั้นเราจากจุด B เราลากเส้นตรงสัมผัสโค้งได้เส้น BD เห็นไหมครับ จุด B ลากเส้นสัมผัสโค้งได้เส้น BD เส้นตรง BD จะขนานกับ AC เสมอ เข้าใจนะครับ ตรงนี้เราต้องทำวิธีการตรงนี้ให้ได้ก่อน ขั้นตอนตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ขั้นต่อไปเมื่อเราได้เส้น BD ขนานกับ AC แล้วนะที่ปลาย A เราเอาวงเวียนมากางรัศมีเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อจะมา mark บนเส้น AC ให้ได้ 6 ส่วนตามที่ต้องการ ดูการ mark นะครับ เขียนส่วนโค้ง รัศมีเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตั้งให้คงที่โค้ง1นะครับ แล้วก็จิ้มต่อเป็นโค้ง 2 จิ้มต่อเป็นโค้ง 3 จิ้มต่อเป็นโค้ง 4 โค้ง 5 แล้วก็โค้ง 6 เราแบ่ง 6 ส่วนแล้วก็ mark โค้งตัวนี้ให้ได้ 6 ตำแหน่งนะครับดังนั้นเส้น AC ต้องยาวไว้นะครับ ต้องยาวไว้ หลังจากนั้นก็มา mark ทำโค้งให้ได้ 6 ส่วนที่เส้น BD บ้าง จิ้มที่จุด B โค้ง 1 นะครับ โค้ง 2 ดูนะครับทำไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับนะ mark ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ 6 ส่วนเห็นไหมครับ ทำเท่ากันเลย นะครับพอได้แบบนี้เสร็จแล้วขั้นต่อไป ข้อควรระวัง และห้ามพลาดนะครับ ส่วนโค้ง ที่เรามาทำ mark เป็นส่วนๆให้ได้ 6 ส่วนนี้นะครับ ทั้งข้างบน และข้างล่าง นะครับต้องเป็นรัศมีที่เท่ากัน เสมอ นั่นคือต้องล็อกวงเวียนไว้นะครับห้ามเคลื่อน ทุกช่องนี้ต้องมีระยะรัศมีที่ ห่างเท่ากันทุกช่องนะครับ เท่ากันเท่ากันเท่ากันนี่คือข้อควรระวัง วงเวียนห้ามเคลื่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นเมื่อเรา mark ส่วนได้ครบทั้งเส้นบนและเส้นล่างแล้ว ขั้นต่อไป นะครับลากเส้น B6 เป็นเส้นแรก ต้องลากเส้นนี้เส้นแรกก่อนนะครับ B6 นะครับ นะเส้นแรกดูนะครับเมื่อเราได้เส้น B6 เสร็จเส้นที่ 2 เราก็จะลากจาก โค้ง 5 มาหาจุดตัดโค้งข้างล่างให้ขนานกับเส้น B6 นะครับ นี่คือจะถูกกำหนดไว้ตายตัวเลย นะการลากเส้นขนานกับ B6 ก็คือจุด 5 มาต้องมาหาจุดตัดข้างล่างดูการลากนะครับเห็นไหมครับเส้นต้องขนาน นะครับห้ามลากผิดตำแหน่งนะครับ ต่อไปเส้นที่ 4.4 เห็นไหมครับ ปึ๊บ ลากครบทุกเส้น ต่อทุกจุดตัด นะครับ เราจะเห็นว่าแต่ละช่องเห็นไหมครับ แต่ละช่องจะมีระยะห่างที่เท่ากัน ตามที่เรากางวงเวียนรัศมีที่เท่ากัน นะครับตัวนี้จึงต้องระวังห้ามให้เคลื่อนนะครับเมื่อทุกช่องเท่ากัน เส้นตรง AB ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 6 6 ส่วนที่เท่ากัน เป๊ะเลยครับ นี่คือหลักการแบ่งเส้นตรงออกเป็น 6 ส่วน ตามวิธีเรขาคณิต นะครับดูให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูอีกครั้งนึงนะครับ